ที่บริเวณตลาดสดเทศบาลสามโคสิตพลาซ่าอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นายพิทักษ์อุดมวิชัยวัฒน์หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์พร้อมในคณะลงพื้นที่ตรวจตลาดสดเทศบาลเมืองพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจตลาดสดเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์โดยมีนายพิชัยเมืองมัจฉาพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์สำนักงานสาขาช่างตวงวัดและผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมสำรวจราคาสินค้าและบริการตรวจตาชั่งร้านค้าในตลาดสดเทศบาลสามโคสิตพลาซ่าหรือตลาดพัฒนาซึ่งปัจจุบันภาระด้านการกำกับดูแลราคาสินค้าและการให้บริการตามภารกิจของกระทรวงพาณิชย์มีบังคับใช้ในเรื่องดังกล่าวจำนวนสองฉบับคือพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และพระราชบัญญัติมาตราชั่งตวงวัดพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่กำหนดให้ผู้ประกอบการจำหน่ายสินค้าหรือผู้ให้บริการต้องปิดป้ายแสดงราคาจำหน่ายปลีกและใช้เครื่องชั่งที่น้ำหนักผ่านการรับรองจากกระทรวงพาณิชย์เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับความเป็นธรรมในการเลือกซื้อสินค้าและบริการมีทั้งด้านราคาและปริมาณน้ำหนักกระทรวงพาณิชย์ได้มอบหมายให้กับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์ติดตามสถานการณ์ด้านราคาและปริมาณสินค้าที่ออกสู่ตลาดในหมวดที่สำคัญได้แก่หมวดอาหารสดสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการครองชีพเป็นประจำทุกสัปดาห์ให้ส่วนกลางได้ทราบเพื่อเป็นข้อมูลในการติดตามและกำกับดูแลรวมทั้งประกอบการพิจารณาเป็นภาพรวมของผู้บริหารกระทรวงอีกครั้งหนึ่งเมื่อเกิดสถานการณ์ไม่ปกติในสินค้าชนิดใดก็สามารถนำข้อมูลไปบริหารจัดการได้ทันท่วงทีซึ่งในการลงติดตามสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นแนวนโยบายหนึ่งที่ผู้บริหารของกระทรวงพาณิชย์ได้กำหนดให้มีการตรวจติดตามตลอดจนรับฟังข้อคิดเห็นของผู้ประกอบการและผู้บริโภคในพื้นที่ซึ่งจะเป็นข้อมูลสะท้อนถึงความเป็นจริงเพื่อนำเรียนผู้บริหารของกระทรวงในระดับสูงในการใช้ประกอบการพิจารณาต่อไปทางนี้นายพิทักษ์อุดมวิชัยวัฒน์หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่าการตรวจตลาดสดเทศบาลสามโคสิตพลาซ่าหรือตลาดพัฒนาซึ่งมีผู้ประกอบการร้านค้าจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบห้าร้านเพื่อมาดูว่าพ่อค้าแม่ค้าใช้ตาชั่งในตลาดเที่ยงตรงหรือไม่มีการวางตาชั่งให้ผู้ซื้อเห็นอย่างชัดเจนหรือไม่มีการติดราคาสินค้าชัดเจนหรือไม่ซึ่งผลการตรวจในวันนี้มีการตรวจยึดตราชั่งจำนวนสามเครื่องเนื่องจากไม่เที่ยงตรงเสื่อมสภาพตามการใช้งานและมีบางเครื่องเจ้าหน้าที่ได้ปรับให้เที่ยงตรงรวมทั้งกระทรวงพาณิชย์โดยสำนักงานสาขาช่างตวงวัดจังหวัดพิจิตรได้ติดสติกเกอร์ของกระทรวงพาณิชย์ให้กับตราชั่งที่ผ่านการตรวจสอบว่าได้มาตรฐานในส่วนของการติดป้ายราคาทุกร้านค้าแสดงราคาอย่างชัดเจนพร้อมกันนี้อยากฝากถึงพ่อค้าแม่ค้าตลาดแห่งนี้ว่า นอกจากจะมีตาชั่งที่เที่ยงตรงชัดเจนแล้ว ขอให้มีจิตใจบริการเพื่อดึงดูดให้ประชาชนมาใช้บริการ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของตลาด และเพื่อเป็นผลประโยชน์ของพ่อค้าแม่ค้าโดยตรงอีกด้วย
วันนี้ได้มาตรวจเยี่ยมตลาดเทศบาลสามอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับได้มาตรวจเยี่ยมตลาดแห่งนี้พร้อมด้วยท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านรองปลัดเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์และสำนักงาน ช่างตวงวัดเขตจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยทีมงานนะครับได้มาตรวจเยี่ยมตลาดแห่งนี้ ภารกิจหนึ่งของกระทรวงพาณิชย์ในการตรวจเยี่ยมตลาดก็คือการดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองและกฎหมายว่าด้วยราด้วยมาตราชั่งตวงวัดพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง วันนี้เรามาดูนะครับว่าพ่อค้าแม่ค้าใช้ตาชั่งในตลาดนั้นเที่ยงตรงหรือไม่มีการวางตาชั่งให้ผู้ซื้อเห็นชัดเจนหรือไม่มีการปิดราคาสินค้าอย่างชัดเจนหรือไม่ผลการตรวจเยี่ยมในวันนี้นะครับเรามีการตรวจยึดตาชั่งจำนวนสามเครื่องเนื่องจากไม่เที่ยงตรงนะครับเสื่อมสภาพจากการใช้งาน มีบางเครื่องเราได้ปรับให้เที่ยงตรงนะครับสำหรับการติดป้ายราคานั้นทุกร้านแสดงราคาอย่างชัดเจนนะครับทางกระทรวงพาณิชย์ก็ขอขอบคุณทางเทศบาลเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่ได้กำกับดูแลการตลาดแห่งนี้เป็นไปด้วยดีผมขอฝาก ท่านพ่อค้าแม่ค้าตลาดแห่งนี้นะครับนอกจากจะมีตาชั่งที่เที่ยงตรงมีการแสดงราคาสินค้าอย่างชัดเจนแล้วก็ขอให้มีจิตใจบริการนะครับเพื่อดึงดูดพ่อค้าแม่ค้าให้มาใช้บริการตลาดแห่งนี้เพื่อความเจริญรุ่งเรืองนะครับ